โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ถือว่า อากาศดีเลยฮะนะ ที่นี่ยี่สิบสี่องศาสัตหีบเรา แต่ว่า ดูมีหมอกฮะหมอกจางๆฮะ สวยงามเลย ใส่เสื้อกล้ามมาเสื้อแขนสั้นมาเนี่ยโหเย็นสบายเลย ฟังเสียงนกในธรรมชาติสดชื่นเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันพุธ สบายสบายฮะ ตื่นเช้ามา จิบกาแฟฮะ ใส่เสื้อแขนกุดเนี่ย อืมมันเย็นสบายดีจัง บรรยากาศหมอกเย็นๆฮะวันนี้ ยี่สิบสี่องศานะก็ ถือว่าอากาศกำลังดีเหมือนเรานอนห้องแอร์เลยนะเปิดแอร์เย็นสบายฮะ เช้ามาชมธรรมชาติฮะ คือถ้ามันไม่ลมมันก็จะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่ตอนนี้มีลมมาเอื่อยๆเนี่ย กำลังดีเลย น่าจะมีไอหมอกด้วยนะเนี่ยมองไปไกลๆเนี่ย มี ไอหมอกจางๆนะ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะ น้าเล็กตื่นมาได้สัมผัสแบบนี้ก็มีความสุข นะ ได้มาคุยได้มา ทักทายนะ กันผ่านโซเชียลเนี่ยก็ถือว่ามีความสุข นะบรรยากาศที่นี่ถือว่าโอ้โห ยังร่มรื่นอยู่เสมอ เนี่ย สวนป่าตะเคียนถึงแม้ว่าจะแห้งแล้งขนาดไหนก็ยังเขียวชอุ่มอยู่นะ ดูข้างล่างอะ เห็นเป็นสี แบบ น้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็คือเป็นใบของตะเคียนฮะร่วงตลอด ป่าตะเคียนเนี่ยก็จะไม่มี แบบว่า แห้งแล้งว่างั้นเถอะมีความเขียวชอุ่มอยู่เงี้ยตลอดเลย บรรยากาศริมคลองปีนี้ อืม เนี่ย สดชื่นมากๆ สวนกล้วยหอมนะนู่นนะเทพมิตรเสื้อสี ส้มๆแสดๆนะ ขยันมากเลยฮะตื่นเช้ามาก็ นี่แหละ พรวนดิน รดน้ำนะ มีความสุขนะแต่ละคนมีความสุขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าใครมีความสุขมากกว่าใครนะ ทำอะไรแล้วเรา มีความสุขกายสบายใจไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ จัดไปเลยฮะนะนั่นเลยก็ตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟเดินชมธรรมชาติสวยๆนะ เนี่ย ชมสวน เนี่ยมีโอกาสได้มาอยู่สูงกว่ายอดไม้เนี่ยมันสุดยอดจริงๆเห็นไหม ใบของ ก้ามปูนะ เนี่ยเราไม่ ใครไม่มีโอกาสได้มาอยู่สูงกว่า กิ่งของก้ามปูเนี่ยจะไม่ได้เห็นความงามแบบนี้ ความงามของใบเขาดูมันเป็น เป็นช่อเป็นฉัตรสวยๆนะเนี่ย สวยงามจริง ดู ดูหลากสีเลย นะเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวออกเหลืองนะ สวยงามมาก นะอยู่บนสะพานข้ามคลองเนี่ยเราก็จะมีธรรมชาติที่สวย นู้นมองข้างล่างไปก็มีเจ้าตัวเงินตัวทอง ว่ายน้ำเป็นจระเข้ไปเลย เนี่ย พามาชมวิวตรงนี้ จุดชมวิวที่น้าเล็กตั้งใจทำนะ ตั้งใจปีนนะ หลายคนบอกโอ้โหไปปีนอะไรขนาดนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าไม้ที่เราไปปลูกไปแขวนเห็นไหม เริ่มเขียวเริ่มงามเริ่มปรับสภาพได้แล้ว เห็นไหมต้นโบตันก็เนี่ยเริ่ม เริ่มงามแล้วนะ พอมีเทพมิตรรดน้ำให้ตลอดเนี่ยมันสุดยอดเลย ข้างล่างก็เป็นข้าหลวงหลังลายนะเริ่มใบเขียวงามแล้ว เขาก็ได้อยู่กับน้ำอยู่ใกล้น้ำมันก็ไอของน้ำเนี่ย มันก็ทำให้มันชุ่มชื้นตลอด สับปะรดสีนี่ แขวนสวยๆงามๆกัน กล้วยไม้ก็ใส่เข้าไป ยังเติมไม่เต็มฮะ ตอนนี้ยังเป็นไม้ประเภทโชว์ใบก่อน นะ ถ้ามีไม้โชว์ดอก มาแขวนเพิ่มอีกมันก็จะสวยงามฮะ ดูเขาฤาษี นะ การเติมเต็มธรรมชาติให้สวยงาม มันก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่ง คือบางครั้งเรารอธรรมชาติให้มันสร้างมาเนี่ย มันยากมันเป็นไปไม่ได้ ร้อยปีถึงจะเห็นอะไรทำนองนี้ ถ้าเราอยากเห็นวันเดียว เราก็จัดเลยฮะ เพราะบางทีดูข้าหลวงหลังลายกว่าจะต้นโตขนาดนี้ มันใช้เวลาหลายปี ถ้าเราจะรอ พวกไอ้ ละอองสปอร์ของ ไอ้ ข้าหลวงมาแปะกับต้นนี้ มันก็รอเป็น ยี่สิบสามสิบปีฮะนะถึงจะเห็น งั้นเราอยากเห็นเราก็ จัดเลยฮะเนี่ย ธรรมชาติเราสร้างได้นะ และองค์ประกอบของธรรมชาติที่นี่ถือว่า สวยงามสมบูรณ์มาก สัตว์ที่อยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นปลาตัวเงินตัวทองเต่าหรืออะไรเนี่ย มันเยอะ เราอยู่ แล้วให้ความรักให้ความเมตตาเขา เขาก็อยู่กับเรา อย่างมีความสุข อยู่อย่างอบอุ่นนะ เต่า จากเป็นสัตว์ที่ธรรมชาติที่แบบกลัวคนมากๆนะ หวาดระแวงคนมาก นะ พอมาตรงนี้ เขาจะมาชะเง้อรอคอย แต่ถ้าอยู่จุดอื่นที่ไม่ใช่จุดตรงนี้นะ เขาจะแบบ เห็นปุ๊บเขาก็จะ พากัน หนีเลยนะเนี่ย โหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย <laughs> จะลายงามเลยนะเจ้าเนี่ยแม่ อยากเข้าฉากกับน้าเล็กก็อย่างนี้แหละ ธรรมชาติ เนี่ยความสุขของน้าเล็กก็คือได้อยู่กับธรรมชาตินะเราได้ให้ความรักกับธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองไม่ว่าจะเป็นเต่าไม่ว่าจะเป็นปลา พอเขารู้ว่าที่นี่มันอบอุ่นที่นี่มันปลอดภัย เขาก็จะมา ส่วนที่อื่น ไกลๆไปทางโน้นนะไกลๆเขาไม่กล้าเขา เห็นคนเขาต้อง รีบหนีรีบเพ่น นะ มันเป็นสัญชาตญาณของเขา แต่มาจุดนี้ เขารู้ว่าเขาจะต้องได้อาหารนะ เขาก็จะมาชะเง้อคอรอนะ ช่วงเวลาที่เหมาะสม <laughs> ประมาณสักสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมากันแล้วนะเต่าลอยเป็น เกือบสิบตัวนะอยู่ในธรรมชาติสวยงามฮะ เห็นแล้วมีความสุขนะเนี่ย บรรยากาศ สะพานเราแบบนี้ นะเล็กก็ เก็บมาฝากกันนะ ใครที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติกับน้าเล็กเนี่ยตื่นเช้ามาจิบกาแฟด้วยกันมาฟังน้าเล็กคุยโม้เรื่อยเปื่อยไป ก็บอกว่า มุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กนะก็ มีสาระพอสมควรนะไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะ เรา จิบกาแฟไปฟังไปแล้วก็ มีแง่คิดนะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกัน นะมีความสุข นะโดยเฉพาะความสุขทางกายทางใจของเราเนี่ย มันหากันยาก นะ มาอยู่กับน้าเล็กเนี่ย มีความสุขแน่นอน <laughs> เอาสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ